เก็บ
เอาเด้อ
อืมเก็บโหลดเดี๋ยวจะมาแกงให้ให้กินตา
หากินง่าย
อืม
ไม่ต้องไปป่าก็มีเห็ดกิน
เก็บข้าม เป็นจะได้ไปเฮ็ดงาน งานหลายบ่ช่วงนี้
นี่ ช่วงโปร
อืม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดหมายความว่า
เอาก็เขาโปรเนาะ
โอ้คือคุณสั่งอีหยังของใน Shopee Lazada แม่นบ่
ทุกเดือน เมน
อืม
เยอะช่วงนี้งานเยอะ
เก็บมาโลดเดินหน่อยๆแน่ๆนะเพราะว่าคันมันถืกแดดแล้วมันอันนี้ตอนเช้าเนี่ยมัน
อ๋อมัน นึกว่ามันจะโตไปข้างหน้า
บ่มันมันก็สิโตอยู่หักมัน มันสิเหี่ยวก่อนบางเทื่อก็เหี่ยวก็แดงไปก่อน อืมเก็บสั้นๆ นั่งดีๆ <laughs> ว่าพ่อน้องไก่ยิ้มแต่เห็นแต่แขวมาแต่ใกล้ขาวจั๊วเขาว่า <laughs> นั่งก็จะงองอยู่เนาะนี่ เจ้าบ่ได้กินดอกเดี๋ยวเขาสิเดี๋ยวเขาสิกินเองนี่เดี๋ยวสิกินแทนเพราะว่ามันสวยมันสาย
กินโลด ยังไง อืม
มันสิกินเผื่ออยู่เด้อ
เออ
อ่อนบ่
ต้มกินเลยอย่าไปต้มจนน้ำแห้งเหมือนมันก่อนนะ <laughs> ต้มจนลืมเนาะ
<laughs> เออ เมื่อวานเมื่อวานเฮ็ดที่ได้มาซะเจอแต่อ้อล้างแล้วอ้อจนใหม่นี่กำลังอ่อนๆเลยเดี๋ยวสิไปแกงใส่กันยังเหลืออยู่ยังพอได้กินอยู่เดี๋ยวสิไปแกงใส่บักบวบนี่แหละ เอาเก็บตกซ้ำนี่ละค่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดงานแล้วเตรียมตัวห่อเขาไปเฮ็ดงานไป <laughs> ตัดฟืน ได้เวียกก่อนเนาะโอ้เก็บเห็ดใส่เสื้อขาวตัดฟืนใส่เสื้อดำ <laughs> ได้เวียกอยู่ มันหนาวล่ะเดี๋ยวก็ ได้เอาไป ผิง ไปยกแต่ของกันนี่พอแห้งล่ะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
มาเด้อที่เขาก็อาปองเด้อ
อืมบ่ต้องบอก
อาปองหัวโหน่เห็นบ่น่ะ อาบินกินเอา
ตรงนี้มันแก่บ่หายอยู่แล้วนอกจากนาแล้ง
หยาบกับตากล้อง
ทางน้ำมา
หยาบเล่นไปเล่นมาบาดนี้
บางนี้มันเป็นก้นกระทะพอดี
ซัก นอนรับตายเขาตีห้องวาดวาดไอ้ไล่แล้วซักเสื้อผ้านั่นก็บ่ม่วน
กวดซุมื้อ
แน่เป็นหยังจะพิการไว้
เจ็ดโมงเด้อ
ร้านเพิ่นทีมได้แล้วเพิ่นเสยตีเลย
ตาเขาให้บ่ฮัดแล้วส่ง เขาให้บ่แล้วส่งเลย เขาจะเขาก็บ่ทันได้ตากส่งแล้ว เจ็บแบบ มันเจ็บแบบอาหายที่เนาะไออาหายมันใส่ไว้ประจำเลยได้นี่
พี่มืด พี่แดง
ไหมันใส่บ่เศร้าเลย
เจ็ดโมงแล้วเด้อ
นะ
อาบน้ำไปเฮ็ดงาน
วายบอกแก้วเนาะ
เออ อาหายมัน
เข้างานสามโมงใส่เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆบ่ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้แหละ
ลำอีกยี่สิบนาที
ลำอีกยี่สิบนาที <laughs> อะไรคือลำ
ลำ
ไปเรื่อยๆบ่
ใช่
อ่า ไปเรื่อยๆสแกนหน้าสามโมงเขาเลื่อน
เดี๋ยวมาท่านแก้
เอ่อเลทได้ ห้านาทีใช่ไหม
ฮะ
เลทได้กี่นาที
ห้า
บางเถื่อเส้นยาแดงพาแปด <laughs> เก้าโมงห้านาที มือแน่บองรถติดเด้ไฟแดง
แล้วถ้าตูนอยู่สิบักอะหมา
ออกมารอบนึงครับ
ยัง
อ๋อมันเรา
ออกมารอบหนึ่งยังบ่ทันตื่น เอามาดำ
นาฬิกาก็ปลุกผมก็นอนนั่นแหละ
เมื่อคืนน่ะแม่ไม่ไปดี
ไปเห็นงานล่ะ
น้อยไป
<laughs>
มาลุกมาเร็ว
โอ้